สวัสดีค่ะ ยังปฏิบัติหน้าที่ประชุมอยู่ที่เมืองจีนนะคะ แต่อดไม่ได้ที่จะต้องแสดงความยินดีด้วยความจริงใจกับทุกคนเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้แล้วนะคะ ที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมจะถูกบังคับใช้ตามกฎหมาย แสดงความยินดีกับทุกคน ขอขอบคุณกับพลังนะคะ ของทุกคนทั้งภาคประชาสังคมและก็พวกเราเองนะคะ ที่ช่วยกันผลักดันจนกฎหมายสมรสเท่าเทียมได้มีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบสาม นี้แล้วนะคะ เป็นวันประวัติศาสตร์ค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นที่เราจะมีเสรีภาพในความรักนะคะ และไม่ใช่เพียงเท่านั้น เราจะมีโอกาสในการสร้างครอบครัวที่มั่นคง และก็คิดว่าทุกคนคงมีกำลังใจนะคะ ในการที่เราจะมีความเข้มแข็งมากขึ้น ดึงศักยภาพของตัวเอง ดึงพลังของตัวเองออกมาสร้างครอบครัวของเราให้มีความสุข มีความเจริญนะคะ แล้วก็ใช้ศักยภาพของทุกคนมาช่วยกันพัฒนาประเทศชาติด้วยนะคะ ก็พรรคไทยสร้างไทยขอยืนเคียงข้างกับทุกคนนะคะ เพื่อให้เกิดความเสมอภาค ขจัดการเลือกปฏิบัติในทุกระดับนะคะ และท้ายที่สุดค่ะ สุขสันต์วันสมรสเท่าเทียมค่ะ